ท่านประธานครับ
ว่าไง
ผมมาสมัครงานนะครับผมจะรับผมเข้าทำงานไหมครับ ผม ตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับผมทำได้หมดครับ
อ๋อได้สิ พรุ่งเนี้ยมาเข้าทำงานได้เลยนะแล้วก็เตรียมตัวรับโปรเจกต์ใหม่ไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะหาให้
อ๋อขอบคุณครับท่านประธานผมจะทำให้ดีที่สุดแล้ว ทำให้บริษัทของท่านประธานก้าวหน้าไป โดยเร็วที่สุดครับ
โอเคครับผมต้องการ คนแบบคุณ ผมชอบมากครับ
อ๋อขอบคุณครับผมจะทำ บริษัทให้คุณ ดีรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่เราผม
โอเคครับหวังว่าคุณจะทำงานนี้ได้สำเร็จและลุล่วงไป